พ่อกับแม่คิดว่าฉันเป็นของขวัญจากเทพเจ้าแต่ฉันกลับไม่สามารถช่วยอะไรพวกเขาได้เลยสักอย่างเดียวรองเท้าของพ่อก็พังแต่ฉันกลับทำอะไรไม่ได้โชตูรองเท้าพวกนั้นสวยจังเลยมันราคาตั้ง 1,000 รูปีนะ ฉันไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก ฉันจะเอาเงินจากไหนมาซื้อรองเท้าล่ะ
ออกไป อย่ามาแตะรถฉันนะไป เอ้ยมีหนูอยู่ในรถฉันเหรอเนี่ย มีหนูอยู่ในรถฉันนะ โอ้ยมีหนูอยู่ในรถฉันมีหนูอยู่ในรถฉันเห็นหรือเปล่าช่วยด้วย
มีอะไรอย่างนั้นเหรอคะ
มีหนูอยู่ในรถของฉันน่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะค่ะคุณน่ะไม่ควรเปิดกระจกลงตรงนี้ที่นี่มีหนูเต็มไปหมดเลย
โอ้ แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะจ๊ะ
หนูชอบจับหนูมากเลยค่ะหนูเอามันออกจากรถให้ได้นะคะ
แล้วรออะไรอยู่เอามันออกไปซิ
หนูคิดแค่ 1,000 รูปี
ได้ฉันจะให้เธอ1,000เลย
คุณจะต้องให้เงินมาก่อนหนูไม่เชื่อใจพวกคนรวยหรอกค่ะ
ก็ได้ เอารับไป เอามันออกไปเอามันออกไป เฮ้ย อยู่ไหมมีไหมโอ้ไปไหนกันมาเนี่ยเร็วเข้าเร็วเฮ้ย
หนูขอโทษนะคะองค์เทพหนูหลอกผู้ชายคนนั้นให้จ่ายเงินแต่ว่าบอกหนูหน่อยหนูคิดว่าท่านสร้างคนรวยมาเพื่อให้คนจนๆอย่างพวกเราใช่หรือเปล่าคะ ดูสิคะท่านมีคำคมที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นคือคำคมประจำใจของหนูเลยล่ะค่ะองค์เทพอย่าเพิ่งโกรธหนูเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องให้อภัยหนูนะ
หืม นั่นใครอ่ะ
ทายสิคะว่าหนูมีอะไรให้พ่อ
ฮะหืม
ยื่นมือออกมาแล้วหลับตาด้วยนะคะ
จ้าตกลงพ่อยื่นมือออกมาแล้ว หืม รองเท้าเหรอพวกมัน แต่ว่าลูก ไปเอาเงินมาจากไหนกันนะฮะลูกฮะว่าไง
พ่อคะไหนพ่อบอกตลอดไงว่าคนที่มีมันสมองมีสามัญสำนึกและมีความมุ่งมั่นตั้งใจจะทำอะไรก็สำเร็จเสมอไงคะ หนูมีคุณสมบัติทุกอย่างตามที่พ่อบอกมา
<laughs>
นั่นคือวิธีที่หนูหาเงินมาได้รองเท้าของพ่อพังแล้วหนูถึงได้ซื้อคู่ใหม่มาให้พ่อยังไงล่ะคะ
ลูกสาวของพ่อดูแลพ่อเป็นอย่างดีเลย พระเป็นเจ้าสร้างให้พ่อเป็นยิปซี ชีวิตของพ่อไม่มีความมั่นคง เพราะพ่อเล่ร่อน จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งไงลูก แต่พ่อก็โชคดีมากพ่อสวดมนต์ขอให้มีลูกมาตลอด ที่รัก ลูกทำให้พ่อมีความสุขลูกคือของขวัญจากองค์เทวา
วันที่หนูสามารถทำให้พ่อหยุดเดินทางหนูคงมีความสุขกว่านี้อีกนะคะ เราจะต้องมีบ้านอยู่เชื่อหนูสิ
ไม่ลูกรักยิปซีน่ะไม่มีบ้านหรอกนะ
หนูไม่รู้เรื่องคนอื่นหรอกค่ะแต่เราจะต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง ตอนนี้หนูเก็บเงินได้อีก10 รูปีตั้งแต่นี้หนูจะเก็บเงินเอาไว้ในกระปุกออมสินเมื่อเก็บได้พอประมาณแล้ว หนูจะสร้างบ้านให้พวกเราละค่ะ
ฟังก่อนเทวิกาฟังแม่ก่อน เด็กคนนี้นี่มันซนจริงๆเลย เธอไม่สามารถอยู่ที่ไหนได้นานๆเลยยิ่งโตมากขึ้นเท่าไหร่
<laughs>
ก็ยิ่งซุกซนมากขึ้นเท่านั้น
ฉันไม่คิดว่าลูกจะทำอะไรแปลกๆหรอกนะลูกก็แค่ออกไปช่วยเราเท่านั้นเองอะนะรู้มะ
ไงนะ เธอใช้ลูกไปทำธุระอีกแล้วเหรอฉันบอกไปตั้งหลายครั้งแล้วว่าลูกเป็นของขวัญจากเทพธิดาอย่าให้ลูกทำงานเลย ลูกแตกต่างจากคนรุ่นราวคราวเดียวกัน ทำไมเธอไม่ฟังฉันเลย